ก็สวัสดีครับวันนี้ พบกับช่องบังจ๋านะจ๊ะนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยน ล้อรถ กระป๋องกันหรือว่ารถบังคับนี่นะครับ วันนี้เราจะทำการ modify กันนะครับจะเปลี่ยนล้อ ผมก็กำลังเลือกล้ออยู่นะครับว่าจะเอาล้ออันไหนดี ล้อชุดแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดที่สอง เราไม่รู้ว่ามันจะลงตัวกันหรือเปล่าแต่ละชุดผมก็อยากจะลองดู นี่เป็นสีขาว อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีเขียวตอง ยางแดงด้วยประเด็น ที่จ๋าจะไม่เคยใส่เลยคู่นี้ นี่ครับ ยางจะทำมาจากรองเท้านันยางนะครับ ผมก็ส่งแม็กไป ให้เขาทำมาทีนึง ก็เลือกอยู่ว่าจะใส่อะไรดี แต่ใจผมนี่มันก็อยากจะใส่ ตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่า จะติดบอดี้หรือเปล่า ล้อค่อนข้างใหญ่ ใส่ได้มันก็สวยอยู่อะ มันก็สวยอยู่นะ แต่ถ้าเป็นสีขาว ก็ดู เด่นเนี่ย ทีเด็ด ต้องตัวนี้ สุดยอดแล้ว ผมว่ามันก็โอเคอยู่อะ แต่ว่าหลังนี่ใหญ่เกินนะ แล้วปาด body เราจะถอดทุกสีกันนะครับ ดูถอด body นี่นะครับ จะมาดูกันนะครับว่า ใส่แล้วจะออกมาประมาณไหน ก็กำลังคิดอยู่นะครับตอนนี้ ไม่รู้จะเอาล้ออะไรดี สีไหนดี ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ถอดยากหน่อย body นี่ไม่ใช่ของมันเลยทีเดียวนะครับ body จะเป็น body เป็นรถกล่องอะแต่ ไม่รู้สกิลอะไร1:28หรือเปล่าหรือ24ไม่แน่ใจ ผมก็มาเจาะนิดหน่อย เจาะรูเสาอากาศมาแต่เดิมมันจะปิดตันมาเลยไม่มีรู ปาด ซุ้มหน้านิดหน่อยเพราะว่า ตอนที่ใส่ล้อนี้เนี่ย ล้อมันใหญ่ยางมันใหญ่ มันก็เลยเป็นปัญหานิดนึงแต่เราก็ ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไร ล้อใส่ลูกปืนด้วยลื่นๆห้องเครื่อง เราจะมาถอดล้อหน้ากันนะครับเอาล้อพวกนี้เก็บก่อน ผมตัดสินใจได้แล้ว ผมว่าจะใส่ล้อ นี้ไปเลยไง VP ลองมาถอดล้อกัน ยังไม่ได้ยากเย็นอะไรครับถอดล้อ ผม เปลี่ยนน็อตใหม่ใส่น็อต ยาวกว่าเดิม ใส่แปะไปด้วย น็อตก็จะประมาณนี้ แปะตัวหนึ่ง ลองหลังล้อครับให้ล้อมันลูกปืนมัน ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหน่อย มันจะลื่นๆ สำคัญเลยล้อต้องลื่นล้อไม่ลื่นรถก็ไม่วิ่ง นี่ครับ หลังจากที่ผมถอดแล้ว น็อตผมก็จะได้มาเนี่ยมันก็จะยาวประมาณนี้จากน็อตที่ผมซื้อมา ผมหาแป๊บนึง อยู่ไหน เจอแล้ว เวลาที่ไปซื้อที่ร้านเนี่ย โฟกัสได้เปล่า น็อตที่ผมได้มามันก็จะยาวลักษณะเท่านี้เลย เดี๋ยวผมก็เอามาตัด ให้มันสั้นลง เวลาถอด service มันจะได้ง่าย อีกอย่างหนึ่งพอเวลา น็อตเนี่ยผมว่ามัน ล้อหน้าเนี่ยผม ไม่ชอบให้มันยาวแกนยาวมาเยอะ ผมเลยแบบนี้ดีกว่ามันสั้นดี สวิตช์ง่ายด้วยไม่ต้องถอดอะไรมากมายใส่น็อตอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดลูกปืนก่อน ลูกปืนมีน้อย ผมก็จะใช้กดแบบนี้เลย1ตัว2ตัว แล้วก็ ใส่เข้าไป กดหน่อย ของใหม่ก็อย่างเงี้ยครับดูฟิต ของไม่เคยโดน สั่นไปหมด สักครู่นะครับผมขอก่อน ครับหลังจากที่เราใส่ได้มันก็จะประมาณนี้ จะยากนิดนึง ลูนฟิก นี่ครับกดไปแม่ฟิตล้อเดียวจะบ้ากระวัง ลองถอดใหม่ดิ เดี๋ยวก็หายกันพอดี ก็ ดูเพลินๆไปนะครับไม่เพลินก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งครับผม ยังเขินๆอยู่ ก็จะพยายามมีคลิปใหม่ๆมาตลอดนะครับช่องผมนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็น ไม่ส่วนใหญ่ครับไปเรื่อยมีอะไรก็ลงเบื่อก็ลงกระป๋องหายเบื่อก็ร้องเพลงให้ฟัง อารมณ์ดีหน่อยก็ร้องเพลงเบื่อหน่อยก็ลงกระป๋อง บ้าๆบอๆหน่อยก็อาจจะรีวิวรถให้ดูกันหน่อยรถมอไซค์อะไรแบบเนี้ย ผมก็ เรื่อยเปื่อยไป นะครับนี้เรามาดูลายยาง ใส่น็อตกันไป ไม่รู้ หลังจากนั้นดูลายยาง โอเค ลืมมีแปะเลย เอาด้านนูนๆเนี่ย คว่ำหาลูกปืนเลยนะครับ บางคนก็รู้บางคนก็ตามนั้น ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยก็ บอกไปงั้นแหละ ใส่ไว้ นึกว่าจะติดแล้ว เกือบติดเนี่ย ล้อมันใหญ่มากเลย ไม่รู้ว่าล้อของ1สกิล132หรือเปล่า1:32หรือเปล่าไม่รู้ ทำไมมัน คันนี้นะครับก็โมสเต็ป ดีเลย์2ตัว เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็มอเตอร์ปีศาจนะครับ ก็ไม่ได้แรงมากมายอะไรครับ ใส่ว่า ทำแก้เบื่อ มันก็แรงพอสมควรนะครับ มอเตอร์ปีศาจมันแรงอยู่แล้วลองใส่รีเลย์ไปด้วยมันก็แรงเข้ามาอีก อย่างหนึ่งผมไม่ได้ เล่นทางตรงอันนี้ เอาไว้กดสนุกสนุกเลี้ยวได้เดินหน้าได้ถอยหลังได้เล่นกับลูกเพลินๆไป ตอนนี้วงการรถกระป๋องก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับจากที่ผมเห็นในกลุ่มรถกระป๋องกลุ่มรถบังคับตราเพชร ผมก็ยังเห็นอยู่ มีการแข่งขันกันอยู่เรื่อยเลยผมเห็น ผมว่ามันก็ดีนะยัง ไม่ทิ้ง ให้มันหายสับสูญไป ถ้าทิ้งให้มันหายไปเนี่ยมันก็ เป็นแค่ความทรงจำอะ แต่ปัจจุบันไม่มีเล่นแล้วอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็ยังมีคนเล่นอยู่เยอะพอสมควรนะทั้งเพิ่งเล่นแล้วก็คนที่เป็นนักแข่ง เล่นอยู่ประจำออกแข่งทุกสนาม ผมว่าจะเปลี่ยนเฟืองด้วยเหมือนเฟืองมันจะเล็กไป อันนี้ก็ผมใส่เฟืองที่แกนล้อเนี่ยใหญ่เฟืองที่มอเตอร์เนี่ยเล็ก มันก็จะได้ในรอบต้นนะครับ ถอดก็ระวังแกนงอด้วยครับผมไม่มี ตัวถอดล้อ นี่ครับเฟือง อันนี้ผมใส่เป็น36แกนนะครับแกน ผมก็จะ ปาดเจียให้มันปลายแหลมๆหน่อยมันจะได้ใส่แล้วมันไม่กินเขาเรียกว่ากินเนื้อล้อ ผมก็เอาสูตรนี้มาจาก พวกพี่ๆในกลุ่มรถบังคับเนี่ยนะครับรถกระป๋องตาเพชรเนี่ย ก็เราก็จะถอดล้อ หลังออก ใส่กับแกนตัวนี้ กดให้มันโผล่พอ อุ้ย เกินเลยไปอีก ยังไม่อยู่ เกินเลย เขาเรียกว่าเลยเกิน อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมหาเฟืองก่อน นั้นมัน36เบื่อมากเลยบางตัวมันก็มีเขียนบอกนะบางตัวมันก็ไม่ได้เขียนนะเราก็ต้องมานับ เดี๋ยวก็ใส่38แม่งซะเลยเนี่ย37จะมีหรือเปล่า36อันเก่ามัน36อันใหม่เราต้องใส่37ให้มันใหญ่กว่าเดิม เพราะว่าเฟืองที่มอเตอร์ผมมัน อันเล็ก ลอง38ดูผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา อาจจะฟิตๆหน่อยๆ ก็ น่าจะโอเคอ่ะ อย่าลืมใส่บูทด้วยนะครับ เหลืออีแปะเนี่ย ผมใส่เป็นอีแปะพอแล้ว เพราะห้องเครื่องตัวนี้เป็นห้องเครื่องแต่งครับ เรียกห้องเครื่องอะไรอะโซดาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ 50-60 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไปไกลแล้วเขาไม่เล่นกันแล้วห้องเครื่องนี้สำหรับคนงบประหยัดนะครับที่เล่น แบบนี้ห้องเครื่องแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นห้องเครื่องฉีดพลาสติกกันแล้ว 3D อ่ะ มันก็ชัวร์กว่า เท่ดีอ่ะไม่ เบาด้วยประเด็นอ่ะพวกนักแข่งก็ใช้กัน แต่ความคงทนมันก็จะมาสู้แบบนี้ 100% ก็ไม่ได้ เราเล่นใช้งาน ก็เหมือนรถใช้งานนะครับจะมาใส่รถใช้งานจะมาใส่อะไรแดกมันก็ ใช้งานได้แป๊บเดียว แต่ถ้ารถใช้งานแล้วใส่อะไรแต่งที่มันใช้งานได้เนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็นานนะ อะไรจากตูดนี้ไปหน่อย กึดดังกึด นิ้วเนี่ยมือเนี่ยดังกึด เลือดเลยมั้ง เรามาปรับเฟืองนิดหน่อย ผมว่าน่าจะได้อยู่อะ ยังไงครับ เพื่อนๆพี่น้อง ชาวโลกทุกคน นี่ครับ ผมชอบลายยางมันสวยดี นี่ครับก็จะประมาณนี้ จะลองมาใส่บอดี้ดู ผมว่าแม่งเกินต้องปาดแน่เลยผมว่า ถ้าไม่ปาดนี่สวยเลยอ่ะ ผมว่าแล้ว จริงเลยเชียว ล้อไปเอกเลย ล้อเดิมมันเล็กอะ พาขัดหมดเลย หรือว่าไม่ได้เนี่ย โอ้โหพอฟิตเพียเลยมุดซุ้ม ผมว่าแล้ว ล้อหน้ามีปัญหา ลองดู แต่ว่าเราเอา body ตัวนี้มาใส่เนี่ยมันก็พอดีเลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการใส่มันก็จะ การล็อกมันค่อนแน่นค่อนข้างจะแน่นหนายุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าเป็นรถกระป๋องเลยเนี่ยมันก็จะเป็นแค่บิดตรงหัวก็ดึงออกง่ายแล้ว มันจะเป็นบิดไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้เป็นรถกระป๋องมันก็จะบิดง่ายหน่อย อันนี้ก็เป็นแบบนี้มันก็จะบิดยากไง ต้องขันน็อตตลอดอ่ะ แต่ข้างนี้ไม่ได้ ติดข้างนี้เนี่ย มาลองขัดนิดนึง ไอ้ฝั่งนี้ลื่นเลยเนี่ย แปลกดีเหมือนกัน โอ้ผมว่าต้องถอด body แล้วเนี่ย เพื่อความชัวร์ครับ ถอด body เลย ถอดยากไปเลยทีนี้ ติดมุมนี้ หน่อยนึงครับ มันติดนิดนึงอ่ะ ผมว่านี่ถ้าได้เนี่ยมันโคตรเฟี้ยวเลยเนี่ย มันฟิตไปอ่ะผมว่า เกิดเลยอ่ะ เฟี้ยวเลยนะผมว่า ก็นะครับ ผมว่ามันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมก็อยากจะลองใส่ดูเฉยๆว่ามันจะสวยหรือเปล่า ก็ตามคาดครับผมว่ามันสวยดีนะครับ ล้อมันดูกว้างขึ้น แล้วก็เป็นสีเงิน body สีแดงเบนซ์ตัวนี้ถือว่า body ค่อนข้างรายละเอียดดีเลยทีเดียวครับผม ก็ขอจบ การทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดเข้ามาชม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝากรวมไปถึงกดแชร์อีกหนึ่งอย่าง ก็สวัสดีครับ